สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งนี้เราจะเที่ยวประเทศลาวกันนะคะ ไปที่นครหลวงเวียงจันทร์เมืองเฟือง แล้วก็วังเวียง การเดินทางโดยสายการบินการบินไทยรักคนเท่าฟ้าไปลงที่สนามบินอุดร หลังจากนั้นเราจะนั่งรถตู้จากสนามบินอุดรไปหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอไปถึงเราจะผ่านขั้นตอนการตรวจเอกสารจากตม.หลังจากนั้นเราจะนั่งรถบัสข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไปยังประเทศลาวนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงตม.ฝั่งลาวแล้วนะครับ แล้วเราก็เดินทางไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ต่อโดยเราได้จองรถตู้ไว้แล้วนะครับ
เอาหมอลำเอา หมอลำ แม่เขาไม่ค่อยอยากให้กินเบียร์เพราะว่ายังมีงานให้ทำอยู่ ขับรถอยู่
มันก็จะอันตรายใช่ไหม
ใช่
ก็กินเองก็
มาถึงนครหลวงเวียงจันทร์ทั้งทีแล้วพลาดไม่ได้เลยนะครับกับตรงนี้ที่เราจะแวะไปนมัสการพระธาตุหลวง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งจุดสำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์เลยนะครับ นมัสการพระธาตุหลวงเสร็จแล้วนะครับ เราจะแวะไปดูผ้าซิ่นของเมืองลาวสักหน่อยว่าจะสวยงามเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่านะครับ
ไหนล่ะคุณดาอยู่ไหน
เสร็จแล้วนะครับ
อเมริกา
เราก็กำลังจะเดินทางไปจุดแลนด์มาร์คสำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์อีกที่หนึ่งที่นั่นก็คือ
กับฝรั่งเศส ครับเวียดนาม
ประตูไซนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับของนครหลวงเวียงจันทร์ เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อไปณจุดแลนด์มาร์คจุดที่ 3 ของนครหลวงเวียงจันทร์ที่นั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์หอพระแก้วเวียงจันทร์นะครับ ซึ่งในอดีตหอพระแก้วแห่งนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต ซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ก็คือพระแก้วมรกตองค์ปัจจุบันที่อยู่ณวัดพระแก้วที่กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ แต่เขาจะให้ถ่ายรูปได้แค่ด้านหน้านะครับ พอมาถึงตรงเนี้ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแล้วนะครับ
ก่อนนะ
หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะครับ
เที่ยวหลวงพระบาง น้ำแดง
ไปที่เมืองเฟืองนะครับ โดยรถตู้ที่เราเช่ามา เราก็จะเดินทางโดยถนนมอเตอร์เวย์นะครับ จากนครหลวงเวียงจันทร์ไปลงที่เมืองเฟือง
อ๋อคือสิว่าลาวมิตรภาพลาวจีน อ๋อทางด่วนกับของจีนเฮ็ดให้นะ
อ๋อบ่
เนี่ย ลงทุนร่วม
อ๋อ นี่ดิสะพานมิตรภาพลาวจีน โอ้ เจาะทะลุภูเขาเลย
กั้นไว้เพื่อมันจะแสบ
อ๋อ
แม่ครับ ห้าบ่ได้ บ่ได้แค่ สิให้ห้าก็บ่ได้
พวกเราเดินทางมาถึงที่เมืองเฟืองนี้ช้ากันไปหน่อยนะครับ มันก็เลยมืดซะแล้ว เลยมาไม่ทันบรรยากาศยามเย็นของแพริมน้ำเลยนะครับ เราก็เลยไม่ได้กินหมูกระทะท่ามกลางวิวหลักล้านเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็จะ กินหมูกระทะกันอิ่มแล้วก็จะเข้านอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูวิวสวยๆกันนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่เมืองเฟืองครับทุกคน ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าของแพริมน้ำที่แม่น้ำลีกนะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับ น้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ เมื่อคืนเราก็เลยเหมือนจะได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดเวลา อาจจะนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับ เราตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาดูวิวสวยๆแล้วก็จะรอใส่บาตรพระกันนะครับ ใส่บาตรเสร็จแล้ววิวสวยๆกาแฟเข้มๆสักแก้วนะครับ คุ้มค่าจริงๆครับที่มาเมืองเฟืองรอบนี้ แพที่เราพักนี่เป็นแพริเวอร์ไซด์2นะครับ ก็จะมองเห็นภูเขาวิวเขาทั้งทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเลยนะครับ เสร็จแล้วจากเมืองเฟืองนะครับ เราก็จะเดินทางไปต่อกันที่วังเวียงนะครับ บรรยากาศทุ่งนาที่เมืองลาวนี่ วิวดีมากๆเลยนะครับ เราก็เดินทางไปที่วังเวียงกันต่อนะครับ โดยใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์เหมือนเดิม
ผัก พริกบวบใหญ่ๆนะ กับขาหมูอะไรนี่แหละ จานละ2 ให้อะไรเรื่อง
มาถึงวังเวียงนะครับ เราก็พลาดไม่ได้ที่จะมาเยี่ยมชมจุดที่เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือบลูลากูนนะครับ ตรงที่เรามานี่คือบลูลากูน2นะครับ โอ้โห น้ำใสมาก น่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคน ช่วงที่เรามานี้จะเป็นช่วงวันหยุดพอดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึง ทั้งที่เป็นคนลาวเองที่เที่ยวในประเทศ แล้วก็คนไทยก็มีเยอะ แล้วก็ ชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งเนี่ยก็เยอะนะครับ เรามาเมืองลาวเราก็แวะมาดูปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งสักหน่อยนะครับ ราคาจะเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่านะราคาน้ำมันเนี่ย ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของวังเวียงนะครับ ก็คือการนั่งบอลลูนชมเมืองวังเวียงแบบ 360 องศาเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครที่สนใจที่จะนั่งบอลลูนเนี่ยเราก็สามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ไปเดินบินไป
เอามาไปถ่ายรูปเอามาไปถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรวมเหรอ
สำหรับคืนนี้ที่วังเวียงเราก็จะพักกันที่โรงแรมพิมพ์เมืองเจริญกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆโรงแรมที่เราพักกันนะครับสำหรับเมืองวังเวียง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่วังเวียงครับ ตอนนี้เราก็
อ๋อ
เตรียมตัวที่จะออกเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วนะครับ
คือให้เอารถนี้ขึ้นทางด่วน
โดยพวกเราก็นั่งรถตู้นะครับขึ้นทางมอเตอร์เวย์เหมือนเดิมนะครับ
ตามปกติ
เพื่อที่จะกลับมายังนครหลวงเวียงจันทร์
คือสวัสดิการไทยมันดี เข้าใจ ถ้าเป็น เออประมาณนั้น แล้วเขาไม่คือ
อ๋อ โรงงานเบียร์ลาวอยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับของฝั่งไทยและฝั่งลาว ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งเมืองลาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือประเทศไทยของเรานี่เอง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปยังด่านหนองคายเหมือนเดิมนะครับ โดยผ่านตม.ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ จากฝั่งลาวก่อนแล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งไทยอีกทีนะครับ พอผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางข้ามแม่น้ำโขงเหมือนเดิม กลับไปที่ฝั่งไทยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ